ไม่รู้ใครเป็นใครแล้ววันนี้
เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันแหมแล้วครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานปอยเตียนของรัฐฉานนะครับ เป็นประเพณีของรัฐฉานเวลาออกพรรษา แต่หลังออกพรรษาเรามันจะทำเป็นปอยเตียนเป็นไม้เกี่ยนี่นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร Let's go ครับใกล้จะถึงแล้วนี่มันไม่ค่อยมีที่จอดรถนะครับบางคนนี่จอดตามข้างทางนี่แล้วก็เดินลงไปนะครับ ดู มาบนดอยอ่างขางก็ลงมาด้วยนี่ในรถพองเขานะ ก็จริงเขาบนอ่างขางว่า โอ้ แม่นว่ะแม่นละก่ะนี่ลำรถแม่น ดูบางคนก็กลับแล้วดีอันนี้ญาติเราเนี่ย <laughs> ดีเราข้างล่างนี่แล้วก็โอ้รถเยอะมากครับเลยอันนี้ของพี่น้องหน่อย โอ้ นี่ใกล้จะถึงแล้วนะครับ มันจะมีปีละครั้งนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็น ปอยประเพณีของชาวราชานหรือว่าชาวไทยใหญ่นี่แหละครับ <coughs> เขาจะทำตามวัดเวลาก่อนหลังจากออกพรรษาเสร็จนะครับ จะทำเป็นปอยเต็นอันนี้เป็นวัดว่านโป่งนะครับ ที่คนราชานเขามาวันนี้ โอ้ที่นี่คนเยอะมากเลยศรัทธาเยอะมากเลยครับเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านชาวราชานหรือว่าชาวไทยใหญ่นี่แหละครับ หมู่นี้จะมีคนจีนก็มีคนไทยก็มีอยู่ร่วมกันนี่แหละครับ โอ้โห แล้วก็หัวข้างหน้าแล้วรถติดครับคุณผู้ชมโอ้ไม่รู้ว่าจะมีที่จอดรถไหมเนี่ย ดูเหรอนั่งหาตายเนี่ย <laughs> โอ้ นี่แหละ คนละชานปีละครั้งจะได้มานี่กันครับจะได้มาเจอกันในงานนี่แหละ เมื่อวันก็ไปทำงานกันคนละที่ละทาง นี่ดู ออกซอยก็ออกไม่ได้อ๋อต้นนี่ต้นเขาตีกลองนะครับ นี่แล้วก็ เตรียมพร้อมแล้วอันนี้วัดในหมูน่ะมาร่วมอ่ะ โอ้ข้างหน้านี่เนาะ ค่อยๆไปโอ้พุ่นละพุ่นเหละพุ่น อ๋อนี่ตอนนี้ก็ถึงหน้าวัดแล้วนะครับค่อยๆไปนะครับไปเร็วไม่ได้ นี่ โอ้คนเยอะมากเลยพกปืนด้วย <laughs> รปภพกปืนด้วย ดู เอาละ เยอะมากเลยครับคุณผู้ชม ม่วนม่วนม่วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไป ดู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 ม่วนม่วนม่วนเอ้ นี่นี่ทางนี้เลยครับ นี่นี่วัดอยู่นี่นะครับนี่นี่โอ้ขอดังเข้าวัดเหรอ โอ้ ครับ วัดเก่งเอามาในจอดกูเลยเนี่ย
จอดรถไหลแน่มาเดี๋ยวน่ะ
ไปจอดบน
แม่การถามเอาได้การไม่กินจอดก็มันบนนั้นไปน่ะ
นี่นี่โต๊ะโต๊ะนะครับโต๊ะโต๊ะตบกล้วย ราคาตอนนี้เนี่ยมันเหตุต้นแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นเวทีนะครับ นักร้องรัชชาครับ นี่ ตอนนี้ก็เขาจะเหตุต้นมาแล้วนะครับ คนเยอะมากเลยครับคุณผู้ชม ตรงนู้นจะเป็นเวทีร้องเพลงนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็น เวทีประกวดนะครับตรงนี้เขาจะเป็นเวทีประกวด คนที่เหตุต้นก็เหตุนะครับบางคนก็คือไปตามคนบางมันหลายหมู่บ้านนะครับมารวมกัน โตโตครับโตราชา โอ้สี่ก่อนนะครับสี่ตัวก่อน ไม่รู้ใครเป็นใครแล้ววันนี้ อันนี้เขาจะพูดนะครับ คนกำลังมาเรื่อยๆนะครับ นี่จะเป็นข้างนอก อันนี้จะเป็นขายชุดของ ไทยใหญ่นะครับชุดของราชานี่แหละครับแพงนะครับคุณผู้ชมชุดละประมาณ1,000-2,000นั่นนะ คนขายของก็เยอะนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ขายของนะแต่นี่จะเป็นโซนขายของนะครับ กำลังมาเรื่อยๆนะครับคน ของมีหลายอย่างนะของกินไทยใหญ่เนี่ยนะของกินราชานี่แหละครับ มีข้าวหลามขนม ข้าวหลามข้าวมุนตง เยอะมากเลยครับของตรงนี้จะเป็นลูกชิ้นทอด นี่ตัวนี้จะเป็นข้าวหลาม ถั่วผู้อุ่นก็มี คนขายสวยมาก <laughs> นี่ก็จะเปิดงานแล้วนะครับ
ของปี
เปิดงานแล้ว
2566 นะครับ ปีนี้นะครับ
มีโตด้วยนะครับ มีนกด้วย
ก็ยินดีต้อนรับนะครับ บอกว่ามาจากที่
เจ้าหน้าที่เบิ้ลมาแล้วนะ
อำเภอเอิญนะครับหรือว่า ต่างจังหวัดก็มีนะครับที่มาร่วมงานนะครับก็ ทาง ปางควายนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับ ครับคืนนี้นะครับก็
ซื้อ
ตอนนี้ก็เปิดงานแล้วนะครับเปิดงานแล้ว
พอมือเต็มใจหนองต้าช้างใจหนอง
มีโตด้วยมีนกด้วยนะครับ
หนังหืนหนังมาเย้าเนี่ย
เปิดงานเสร็จแล้ว
อันไปได้กินไหนก็พี่น้อง เฮาคาเจออันมาจอมเสียเจ้าเฮาคาหัววัดหัวว่าอัมบาดีไก่อัมบาดีจำ
คนเยอะมากเลยครับคุณผู้ชม
เฮาคาเลี้ยงหนูลื่นมาสู่เจ้ามีตั้งไหนครับเนาะ
มานี่มานี่ใกล้ๆเลยครับโตมีนกมีนะครับ
บาง เฮาอำในห้องว่าเป็นจ้องนั่นจ้องได้นะครับเนาะอดีหัววัดหัวจ้องอันมาจอมกันอันปลาตั้งนกตั้งโตอันปลาตั้งสัง
นั่นเป็นลายหมู่บ้านนะครับ
ก็พี่น้องกำลังตึกแถวมาก้อยไหนวะตึกแถวมาก้อยไหนก็ไปได้ใส่เส้นสายไม้ไหนก็ใส่ได้ทั้งในไหนครับเนาะ พี่น้อง
วันนี้ก็ได้ของฝากมาประมาณนี้แหละครับนี่ได้ข้าวหลามถั่วฟู ข้าวฟืนของกินรัชชานนะครับ มางานรัชชานก็ต้องได้ของกินรัชชาน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมคนเยอะมากครับฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ